มาเร็วมารู้จักแหล่งท่องเที่ยวเดินป่าตะวันตกของไทยสัมผัสกับกิจกรรมต่างๆสนุกสนานเร้าใจที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ขอกระซิบนะคะที่นี่มีรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวการันตีด้วยนะคะ พื้นที่อุทยานนี้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นป่าตะวันตกที่กว้างใหญ่อุดมสมบูรณ์มีลำห้วยแม่วงไหลผ่านเราสามารถเดินทางสู่ลำห้วยได้ด้วยรถอีต๊อกหรือรถไถนาของชาวบ้านมุ่งสู่ห้วยแม่เรวาเพื่อการล่องแก่งค่ะเอ้าเฮ้ สายน้ำที่นี่มีความคดเคี้ยวลดหลั่นไล่ระดับแต่ละแก่งท้าทายความสามารถของนักท่องเที่ยวให้ได้ออกแรงพายจ้ำตามกระแสน้ำสนุกกันชุ่มฉ่ำชื่นใจค่ะ อุทยานแห่งชาติแม่วงยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้ได้ขึ้นไปชมมออีหืดดูวิวทิวทัศน์กันได้อีกมาแม่วงทั้งทีมีกิจกรรมดีๆมากมายอย่างนี้ละค่ะ